ครับผมสำหรับ ปัญหาแม่บ้านพ่อบ้านที่หุงข้าวแล้ว หม้อหุงข้าวชอบบูดครับผม เดี๋ยว มาลองดูวิธีนี้กันเลยครับผมเราจะฆ่าแบคทีเรียในหม้อหุงข้าวกันครับ ก็ติดเตาถ่านให้แดงๆเลยครับผมไม่ต้องใส่น้ำ เดี๋ยวเราจะ เอาแบบนี้เลยครับผม เผา เผาหม้อครับผมคว่ำลง กับถ่านแดงๆแรงๆเผาสักประมาณ สิบห้านาทีครับผมถ่านแดงๆไม่ต้องใส่น้ำ ฆ่าแบคทีเรีย หม้อหุงข้าวจะได้หายบูด เราก็ทำการเผากันเลย เผาเข้าไปเอาเผาเข้าไปใช้ความร้อนเผา ร้อนแล้วครับผม ไม่ไม่งั้นเวลาหุงข้าวปุ๊บ อ่าเราหุงทิ้งไว้สักประมาณ สองสาม ชั่วโมงข้าวมันจะเริ่มบูดเร็ว ทีนี้เราก็มาใช้วิธีนี้เลยครับนี่ครับผม สูตร ไฟแรงๆแดงๆอย่างนี้เลย ลงเผาเข้าไป ใช้องศาแบบรุนแรงเลยครับผม รับรองข้าวไม่มีบูดครับผม อืม เราจะเผาทิ้งกันไว้ก่อน ไม่ต้องใส่น้ำ เคยลองแบบ อ่าเอาน้ำใส่หน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำส้มสายชูก็ยังบูดอยู่ครับผม ผมว่าวิธีนี้น่าจะเจ๋งกว่า คือเผาให้มันร้อนไปเลยครับผมให้เหล็กมันร้อน ตัวหม้ออลูมิเนียม พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปล้างแล้วหุงข้าวเลยครับผม เพราะว่าหม้อลูกนี้หุงข้าวประมาณทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมง ข้าวบูดโมโหน่าโมโหจริงๆเคยเป็นกันบ้างไหมครับ อันนี้คือจะแก้ไขค่าแบคทีเรียแบบใช้อุณหภูมิแบบร้อนๆเลย เผาทิ้งไว้ ไหมหุงแล้วชอบบูดทีหลังอย่าบูดอีก ถ้าบูดจะโดนเผาแบบนี้ ตอนนี้เราก็เผามาประมาณห้านาทีแล้วครับผม เผาสักสิบนาที เอาแบบสุดๆเลย สิบนาทีแล้วพอครับผม แล้วเอาไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดน้ำใส่ถังไปรอก่อนใครไม่เชื่อก็ลองดูครับวิธีนี้ได้ผล เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ข้าวไม่ค่อยบูด ล้างทำความสะอาดอีกทีหนึ่งครับ คือเราเผาอย่างเงี้ย องศามันรุนแรงครับผม มันเป็นเตาถ่านด้วยครับผม เผาอย่างนี้เลย อืม ออกหมดครับผม ตายเกลื่อน เผาสมัยเกียมเลยครับผมนี่ ตายแน่นอน <laughs> หุงข้าวได้เหมือนเดิมปกติ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวก็จะทำการเอาไปล้างเลยละกัน พอดีเตรียมน้ำไว้ละครับผมเราก็เอาไปล้างกันเลย เผาไปเกือบครึ่งชั่วโมงครับผม ยี่สิบนาที เดี๋ยวน้ำเดือดๆเลยเราจะพอล้างทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทำการหุงข้าวเลย ล้างก้อนครับผมล้างก้อนหน่อยสาดเข้าไปครับน้ำยาลงไปเลยขัดคราบออกให้หมดเลยครับ ก็คือตอนนี้เราล้างเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปทำการหุงข้าวกันเลย ก็ตอนนี้เราทำการเอาข้าวมาครับผมซาวข้าวก่อน เดี๋ยวจะไปใส่น้ำ และลงหม้อหุงกันเลย หายบูดครับผมไม่ห่วง สูตรนี้ไม่ลำ ไม่เชื่อลองทำดูครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่เราก็จะไปทำการหุงข้าวกันเลย ตอนนี้เราก็ใส่น้ำเข้าไปครับผมของเราเป็นข้าวหอมไม่ต้องใส่น้ำเยอะ แค่นี้พอครับผม ข้าวหอมไม่ต้องการน้ำเยอะไม่งั้นมันแฉะ เดี๋ยวเราไปทำการหุงกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปหุงข้าวกันเลย เช็ดแป้งเช็ดมือให้ดีก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ดู เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วก็ ทำการหุงข้าว แค่นี้ก็เสร็จครับผมไม่เชื่อลองดูข้าวของคุณจะหายบูด แน่นอนครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับ